Earth, wind, fire, and water coexist in peace when you let the rhythm flow. And love has only one direction, to liberate the soul.
สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตาและรายการกินเพลินเดินเที่ยว สัปดาห์ นี้พบกันอีกเช่นเคยค่ะกับรายการที่จะพาคุณผู้ชม
Show me the wisdom to change.
เที่ยวทั่วทุกภาคของไทย หา ที่พักบรรยากาศดีๆ
Give me the strength.
ของกินแสนอร่อย และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ แหล่งช็อปของฝากค่ะ ค่ะ วันหยุดวันนี้ตุ๊กตาพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่ค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทราและที่นี่เป็นสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะ ซึ่งคนฉะเชิงเทราเนี่ยไว้สำหรับพักผ่อนไว้สำหรับมานั่งคลายร้อนชมดอกไม้อันสวยงาม เดี๋ยวตามตุ๊กตาไปชมบริเวณรอบๆกันดีกว่าค่ะ
Dum dee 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 dum da dee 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 dum dee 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 doo da da dum dee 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 dum da dee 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 doo da da dum dee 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 dum da dee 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 dum dee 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 doo da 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 dum dee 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 dum dee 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 doo doo doo.
ค่ะและวันนี้ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณผู้ชมอยู่ ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นตามตุ๊กตาไปเลยค่ะ
Who would live
ค่ะคุณผู้ชมคะตุ๊กตาพาคุณผู้ชมมาที่ร้านบอส สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าร้านบอสนี่คือร้านอะไร เป็นร้านอาหารค่ะ ร้านนี้จะมีเป็นอาหารพวกทะเล อย่างเช่นปูกุ้งปลา เดี๋ยวตามตุ๊กตาไปดูเมนูเด็ดของที่นี่กันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตุ๊กตานั่งอยู่กับคุณจุ๋มเป็นเจ้าของร้านบอสค่ะ สวัสดีค่ะคุณจุ๋มตาขออนุญาตเรียกว่าพี่จุ๋มนะคะค่ะพี่จุ๋มตุ๊กตาดูจากเมนูอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
จะมีเป็นอาหารพวกปูกุ้งปลาเป็นอาหารทะเล ไม่ทราบว่าวัตถุดิบนี้ได้มาจากที่ไหนอะคะ
ใช่ค่ะ อ๋อเราได้จากธรรมชาติทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าปลาเนี่ยเราก็เน้นปลาทะเลสดๆนะคะ เราเราสั่งเขาไว้อย่างเงี้ย พอมีปุ๊บเราก็รีบไปเอาอย่างเงี้ยค่ะ ปูทะเลเราก็เมื่อ วัตถุดิบทั้งหลายที่ในร้านที่ใช้เนี่ยเราจะต้องไปคัดเลือกเอง
ค่ะ
แล้วของทางร้านเราก็จะสดสะอาดรสชาติอร่อย
โอ้ใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วที่ร้านนี้เปิดยังไงคะเวลาเปิดปิด
เอ่อเช้าเปิดสิบโมงครึ่งค่ะ แล้วก็ครัวปิดห้าทุ่ม
ค่ะ เปิดทุกวันเลยหรือเปล่าคะ
ทุกวันหยุดทุกวันที่ยี่สิบของเดือนค่ะ
อ๋อค่ะเมนูที่พี่พี่จุ๋มเตรียมมาเนี่ยเป็นเมนูเด็ดของที่ร้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
งั้นเดี๋ยวอยากให้พี่จุ๋มช่วยแนะนำเมนูแต่ละเมนูนะคะให้คุณผู้ชมนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะค่ะ
เมนูจานแรกก่อนเลยค่ะ
เมนูจานแรกก็จะเป็นปูทะเลผัดผงกะหรี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูเด็ดของร้าน เพราะปูของเรานี่แน่นแล้วก็สดด้วยค่ะ
ค่ะ
และเมนูต่อไปก็จะเป็นอ้อมอกบอส อันนี้จะเป็นเนื้อหมูหมักแล้วก็ทอดจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว
อืมทำไมถึงใช้ชื่อว่าอ้อมอกบอสคะ
อืมมันเป็นเอ่อส่วนหนึ่งของหมูนี่ที่มันอยู่ตรงกระบังลมหมู แล้วก็มารวมกับชื่อร้านมันก็เลยเป็นลักษณะเป็นเมนูเด่นของร้านด้วยค่ะ
อืม อ๋อ เป็น เป็นอ้อมอกบอสไปเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะทานกับตัวน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ น้ำจิ้มแจ่วค่ะใช่ค่ะ เมนูต่อไปก็จะเป็นต้มยำปลากระพง
ค่ะ
น้ำใสค่ะ
อืม
อันนี้รสจัดจ้าน
รสจัดจ้านค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นปลาอะไรอะคะพี่
เป็นปลากระพงปลาทะเลค่ะ
อ๋อปลาทะเล
ปลากระพงทะเล
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ประมาณเจ็ดแปดโลเอง
โอ้ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ปกติใช้อยู่สิบกว่าโลค่ะ
โอ้เหรอคะอันนี้เราจะได้ทานแบบเป็นเนื้อสดๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เมนูต่อไปก็จะเป็นเอ่ออันนี้เป็นไหลบัวผัดกุ้งแม่น้ำค่ะ
ไหลบัวไหลบัวนี่คือสายบัวเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไหลบัวนี่จะเป็นเอ่อเป็นรากของบัวหลวงที่มันมันมันอยู่ในดินแล้วเขาจะงมขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ อื
เพราะว่าอันนี้ลักษณะเด่นก็คือจะกรอบ
ม
เนื้อเนื้อตัวไหลบัวก็จะกรอบ ถ้าเป็นสายบัวมันจะนิ่ม
อ๋อค่ะนิ่มใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วมาผัดกับกุ้งแม่น้ำ
อ๋อค่ะ กุ้งแม่น้ำค่ะ
เมนูต่อไปก็จะเป็นอันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าของเราเนี่ย ปลาตัวนี้มันจะได้มาจากทางเขื่อน
ค่ะ
ที่ลพบุรีค่ะ
อ๋อ
นานๆบ้านเราจะมีสักทีก็คืออยู่ที่บ้านสร้างหรือปราจีนบุรีเนี่ยค่ะค่ะ
อืมค่ะ
คือของพวกนี้คือลักษณะก็คือของของเราเนี่ย ร้านอื่นจะไม่ค่อยมี
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเพราะว่าเราสามารถคัดเลือกวัตถุดิบเองใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ค่ะรับประกันได้เลยค่ะเพราะว่าพี่เขาเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นผู้ดูแลคัดเลือกวัตถุดิบเนี่ยรับรองได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าถ้าคุณผู้ชมมาทานแล้วจะได้รับประทานอาหารสดๆแน่นอนเลยค่ะค่ะคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาทานอาหารสดๆของที่นี่แล้วก็สอบถามได้ค่ะตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะค่ะและวันนี้ตุ๊กตาและรายการกินเพลินเดินเที่ยวต้องขอบคุณพี่จุ๋มมากเลยนะคะที่เตรียมเมนูเด็ดๆมาให้ทางรายการได้มาชิมอาหารนะคะขอบคุณนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะช่วงหน้าตุ๊กตายังมีสถานที่ที่น่าสนใจ ห้ามพลาดค่ะ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับท่านชาย มาวิน สรรพคุณบำรุงร่างกาย บำรุงหัวใจ ป้องกันโรคความดันโลหิตสูง ควบคุมน้ำตาลในเลือด ช่วยบำรุงไต และเพิ่มสมรรถภาพของท่านชาย เพื่อความเป็นชายเหนือชาย มาวิน
ออไรท์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ช่วยต่อต้านความเสื่อมแห่งวัย ปกป้องคุณจากภัยร้ายของผู้หญิง ออไรท์ช่วยบำรุงเลือด ลดระดับคอเลสเตอรอล ป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านม บำรุงหัวใจ ออไรท์อาหารเสริมที่ให้คุณมากกว่าความสวย เครื่องดื่มน้ำผลไม้รวมผสมสมุนไพรลีลาวดี ลีลาวดีช่วยบำรุงสมอง บำรุงหัวใจ ลดการสูญเสียน้ำ ต้านสารก่อมะเร็ง ช่วยลดกรดในกระเพาะอาหาร และช่วยการทำงานของระบบภายในร่างกาย ลีลาวดี สุขภาพดีที่คุณดื่มได้